เออเออโอ้ยรัวเลยว่ะยี่สิบอันโคตรนานอ่ะ เออยี่สิบอันดูแบบผมครับพี่ เออเออ ต้อง เดี๋ยว
พี่เวลาผมพาคนพาพาคนมาเข้าแก๊ง
พี่เวสสวัสดีพี่สบายดีบอ
เงาไอ้ตัดได้เหรอเอ็งจำไม่ได้ไหมเนี่ย
ว่าไม่สบายเป็นไงบ้างคลาส
ก็สบายดีครับก็ นิดหน่อย
โอเคพี่แล้วตอนนี้เล่นไม่ได้ไปไปรันเมืองใหญ่เหรอพี่หรือไง
ยังครับยังครับเดี๋ยวก็ไปแล้ว
โอเคครับพี่ขอบยินดีที่ได้เจอพี่แฟรงค์กับพี่เวสอีกรอบนึงครับ
ไอ้ตัด ครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ครับพี่
แต่เรียกไม่ค่อยหันนะ
ผมนอนก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรียกไม่ค่อยหันนะ
เรียกเรียกไม่หันเรียกไม่หันเมื่อกี้ไปเรียกแล้วสองรอบไม่หัน
ไม่ผมไม่ได้ใส่หูฟังไงมันเป็นหูบลูทูธผมเพิ่งไปเอาขยับมาตอนที่พี่เรียกกันสะกิดนั่นแหละ
คือมึงเล่นปิดปิดหูปิดตาเลยว่างั้นเถอะ มึงไม่ฟังไม่สนใจใครเลย
โอเคพี่ออกเจอกันครับพี่แฟรงค์พี่เวส
โอเคครับ
Thank you ครับ
ซวย ซวยใครไปทำมันอ่ะซวย
แต่มันก็คุยดีกับเราตั้งแต่แรกเจอตั้งแต่
ใช่ใช่พี่ตั้งแต่ซัมเดย์เรามันคุยดีกับเราอะ กับพวกมันอะ กลุ่มกลุ่มมันอะ
อะไรวะเนี่ย
พอเพียว
ว่าล้น
ผมได้กล่องตีมาประมาณ ประมาณยี่สิบแบบประมาณ
แต่ล้นอยากได้ปืนจัดเลยอะ
จะให้ผมตีมีดฟ้าเลยไหมอ่ะหรือว่าให้ผมลองตีปืนอ่ะ
ไม่ปืนขาดอะไร
ปืนผมขาดแค่สองชิ้นครับผมมีเฟรมปืนแบบ ไอ้ปลายปืนละมั้ง
อยากเล่นปืนเหรอ
เอาไว้ไล่เพื่อนอะไรอ่ะ
ล้นมึงอยู่ไหนเนี่ยล้น
อยู่ไหน
เออเฮียแฟงว่าไงอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เฮีย
อยู่ไหนนะ
เบลล่างเฮีย
อยู่ล่าง
เฮียเฮียแฟงเฮียคิดว่าผมตีมีดฟ้าหรือว่ารอขึ้นปืนเดียว
มันถามเลยว่าตีมีดฟ้าหรือรอขึ้นปืนดีพี่
ไม่รู้ไอ้เหี้ยปืนกูไม่กล้าขึ้นให้ใครอ่ะคงแพงจัดเลยไอ้เหี้ย
ผมผมยิ่งคมอะพี่
อืมไม้กว่าไม้อีกแล้ว
อยู่อยู่กันไปเบลล่าง ทำไมรถมันวิ่งแล้วมึงอยู่ไหนนี่เบลล่างไม่ใช่เหรอ ทำไมรถมันวิ่งตันแค่สองสี่อะครับพี่
มันก็นั่น
รถไฟฟ้าครับ
ใครใครไม่ค่อยมา story เนี่ย
ไอ ไอจอนอยู่ดีๆก็หายเอ้ยไม่จอนหาย บางวันบางวัน หายแบบหายไปเลยแบบหลับ ไอไอแน็กอยู่ดีๆก็ไปไปแบบไปไม่บอก ใครอยู่วะ
ไหนโรนวะ ภาพมันมืดนิดนึงนะคนดูผมปรับปวดตา ไอ้โรน
ครับ ครับเฮีย
ได้รถบ้างปะ
ผมได้ผมขาดชิ้นส่วนรถแค่ชิ้นส่วนเดียวอะผมว่าจะ แลกอันเนี้ยแต่ว่ายังคิดอยู่
อยู่เบลล่าง
ขาดชิ้นส่วนเดียวเหรอ
หืม
อะไรนะครับ
ขาดชิ้นส่วนเดียวเหรอ
ใช่ครับเฮีย
มาหาขายของอยู่อะ
ปืนไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่กล้าขึ้นให้มึงว่ะ
คือผมขาดสองผมว่า ผมว่าผมฟาร์มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เฮีย
มีใครขายไฟฟ้าไหมครับ รับเก็บไหมนะครับเม็ดละสองหมื่นครับ
แต่ว่าไอ้กล่องอันเนี้ยดิ ไอ้กล่อง ผมได้กล่องตีบูมา ถ้ารวมแล้วก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าชุดอะ ของตีบูอะรวมเงินแดงอะ
ไม่คือชิ้นส่วนปืนอ่ะกูมี แต่มึงสัญญาอะไรกูอย่างได้ไหม กูกลัวเนี่ย
อ๋อ
เอาดีพี่โรนพี่จะไปเป็นมือปืนเหรอ
มึงถ้ามึงได้ไปมึงแม่นไหม
นั่นแหละ
แต่ถ้าวัดคมกับผมอาจจะพี่อาจจะล่วงนะ
ไม่เป็นไรเฮียถ้าเฮีย แบบผมก็กลัวเฮียผิดหวังในตัวผมอะ
ไม่ไม่คือกู กูอยากได้
ผมก็อยากขึ้นเอง
ไม่ไม่กูหวังผลประโยชน์ในตัวมึงอยู่กูอยากได้รถเหมือนกัน
อ๋อ
กูจะเอาไปให้แก๊ง ขาดแค่อันเดียวนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมขาดแค่อันเดียวอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
และไอลีโอรนมันได้ลดยอดหมื่นไหม
ได้
ได้ครับ
ไปสุ่มแฟชั่นมายัง ฮะรถ
ผมครับ
สุ่มแฟชั่นยัง
ผมสุ่มไปได้แต่ ไอ้อันเนี้ยเฮียเนี่ยได้มาสองอันเลย เฮียจะเอาไปลอยไว้เหรอ
แฟชั่นแม่งอย่างลิเกอะ พูดกันตรงๆอะ แม่งเหมือนพวกลิเกอะ
เฮียผมให้เฮียอันหนึ่งเนาะเฮียกระเป๋าอะไรอ่ะกาแฟ
ไม่เอาไม่เออให้แฟงอะ
เอาละอ่าเดี๋ยวป้าไปรับเดี๋ยวป้าไปรับป้าตู้แป๊บ
เออ เฮียกระเป๋าอะไรเฮีย
อ่า
อ่า
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ด
เดี๋ยวหนูยืนรอข้างทางหนูส่ง location ให้ป้าเดี๋ยวป้ารีบไป
เอานะเอาหมดนะเอ้ยให้ตัวนี้เลยเหรอ
เฮีย เออ ใช่เนี่ยเท่สุดแล้วตัวเนี้ย
ถือธูปถือเทียนนะนะ ล้นเก็บไว้เออเอาไว้ขายเอา
อุ้ยเฮีย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
รุ่นเนี้ยเขาตามหากันในควักเลยนะ
ใช่เหรอครับล้น
ใช่ อย่างต่ำก็สี่ห้าแสนอ่ะ
โอ้ โอ้ ใช่เหรอครับนี่
พัดเอาไงเนี่ยบัส เอางี้ไอ้ล้น
โอ้ย
เดี๋ยวขอคิดก่อนขอเวลาคิดก่อนอย่าอย่าเพิ่งรีรีบขายอะไรนะทั้งชิ้นส่วนรถทั้งชิ้นส่วนปืนอะ
ลุง
แต่
ได้ปะ
ใจผมก็อยากได้รถเนาะ
โอ้
แต่แต่แต่ตอน story ไอลีโอโรนมันเปิดเอ๋อแรกเลยนะพี่เวทมันลากคนเดียวมันด้วย
ไม่คือมันจะเอาปืนด้วยเนี่ยมันจะเอาหลายอย่างเลยเนี่ย
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเฮียชงให้ผมหน่อยเฮียแฟง ผมขายแค่สอง
แต่แต่มันเป็นคนเปิดเอ๋อจริง
ไม่ใจผมอะคือผมได้รถยอดหมื่นใช่ไหม
ลุงเอาชิ้นส่วนปืนมาแลกกับชิ้นส่วนรถมา
ผมว่าจะเอารถยอดหมื่นอะไปขายแล้วก็เอาไปซื้อ
เอ็กเอ
ไอ้ชิ้นส่วนปืนไง
อืม
อ้าว
แต่ว่าถ้าซื้อรถในร้านค้าก็คือว่าจะซื้อ ซี แปด ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ซีแปดมันไม่ดีซีแปดมันหมดแล้วมันไม่มีขายแล้ว
คืออะไร ไม่ต้องหาหนู
ว่าอันนั้นแค่สามสิบคันนี่อ่ะ
โอ้
ไอ้อันนั้นอ่ะแต่ว่ารอรถใหม่แบบรอราคาปกติไง
ซื้อ เอ็ก เอ ไม่ดีกว่าสามล้านนี่
เอ็ก เอ ล้อมันใหญ่เนาะตอนผมเป็นตอรอผมเห็น เอ็ก เอ นี่แบบหวานเจี๊ยบ
ไม่ แต่มึงรู้ไหมว่า เอ็ก เอ ถ้าสำหรับนักเหินน่ะเอ็ก
อะไร
เอ เหินไกลที่สุดมึงรู้ไหม
มันต้องติดดิวะติดเหี้ยรอบเนี้ย
มึงรู้เปล่าแล้วคันเล็ก
ใช่
อยู่ที่
คันเล็ก
จรวดจรวดก็เหินไกล
handling ไม่ใช่หรอ
มาแล้วรอบนี้ผมรอบคอบแล้ว
อุ้ย
ถ้ารถเบา
ไม่กด
อุ้ย
มันก็เหินไกลนี่
ไม่มีผิด
อุ้ย
โอเค
ไม่ใช่ เอ็กเอ เหินไกลกว่ามึงเชื่อกูเหอะ
ปั๊บปั๊บของ
ความเร็วเท่ากันน่ะ
แฮดดิ้งต่อครับ อ่ามีอะไรจะเถียงต่อ
ความเร็วใน
กู
ไหม
เออในความเร็วเท่ากันเอ็ก
ได้ถือมีดแล้วเว้
เอ เหินไกลกว่า
ย
อ่าต่ออย่าไปยอมพี่เรารู้เรื่องแฮดดิ้งเพราะผมเป็นคนปรับเอง
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
ได้ได้ดิพี่
ต่อต่อ
มีดมาแล้ว
แล้วรถรถคันก็เล็กกว่าด้วย
อย่ายอม ปียังไงครับ
ครับเฮีย
ซีแปดอะคันคันแบนอ้วนใหญ่
ชนทีเดียวพัง
สเปคผมเลยนะนี่แบบอวบๆหน่อยอ่ะ
นั่น
โอ้แกเกอีกแล้ว
อ่าแล้วแต่มึงอะแล้วแต่มึงอะเงินมึงอะ
ห้าสองหกสองเจ็ดหนึ่งใช่ปะ
แต่กูแนะนำ เอ็ก เอ แล้วมันล็อกล็อกเท่าไหร่นะสามห้า
แรงนะสามห้า
เอ็ก เอ มันไปเท่าไหร่
มันก็
รอดูรถยอดหมื่นก่อนได้ ถ้ามันดีก็ไม่ต้องขายหรอก รถยอดหมื่นอ่ะ
เออ ถ้าสมมุติว่า แล้วเฮียจะขายชิ้นส่วนปืนเท่าไหร่อ่ะ
ว่า ไม่ขายก็แลกแลกกับของเอาไม่ได้ขายหรอก
เอ้ยใครโทรมาวะมีไอ้ล้นมีโทรศัพท์ปะ
เฮีย เอาอะไรอ่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงดูในตู้ครับ
ผมผมลั่นไปก่อนทีหนึ่งเลยนะ
มีอยู่มีอยู่สามเครื่อง ต้องไปจ่ายบินอะ มาเอเอรถนั่งรถไปด้วยกันก่อนไหม จะไปจ่ายบินอะไรด้วยใครไม่รู้โทรมาเนี่ย
เก็บเงินแดงแป๊บนึงเนาะ
สาวโทรมาเหรอพี่
พัด
ว่าไงพี่
อยากขึ้นมีดว่าน้องชาย
เฉยเฉยวะพี่
เนาะเพราะเองก็เล่นแต่ไม้ก็จบแล้วนะ
อะไรนะพี่
เองเล่นแต่ไม้
แล้วแต่บางทีดิผมเอามีดไว้แค่ปิดตัวชุบ
เองตีมีเหรียญกี่อันอะ
ยอดหมื่นแม่งเลยไอ้เหี้ย
เหรียญมีแปดอันครับพี่
โอ้ยกูจะงอแงร้องไห้แล้วเนี่ย
โหลเน็ตหลุด มาละ
ยังไม่รีบเดียวไอ้เหี้ย
พี่ยืมรถหน่อยพี่
ไปไหนเนี่ยไอ้ตัดอ้อย
ผมจะไปทำงานดำไม่มีรถทำงานดำเลยครับผม
ไม่มีรถทำงานดำเหรอ
นี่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 ไปกับไอ้ล้นไหม
ได้ได้ได้
อ๋อ
ไอ้ล้นมึงพาพาไอ้นี่ดิตัดอ้อยไปทำงานดิ
โอ้ยไอดอลผมเลยนี่เฮียตัวเนี้ย
พี่มาสองคนรองานดำ
โอ้ไม่ไปอ่ะ
เอา
ไป
เดี๋ยวพี่เจอกัน
ไม่มึงไปปลดล็อกมึงไปปลดล็อกให้ตัดอ้อยได้ไหมงั้นอ่ะรถรถเองอ่ะร้อน
เออ ยืมหน่อยยืมหน่อย
โอ้โหมันจะไม่เสียเขาใช่ไหมอ่ะเฮีย
ไม่ มึงก็ไปด้วย ไม่มึงก็ไปด้วย
รถเช่ามาแล้วนี่
ไม่ทำทำงานดำไม่เฉยครับทำงานดำไม่เฉย
เออเนี่ยมันเอาไปทำงานดำเฉยๆ ใกล้มันยืมไปก่อน
ใช่ครับทำงานดำไม่เฉยพี่แหมพี่ก็
เออ ตอนนี้เลยครับพี่ชาย
เออนี่ นี่นี่คันดำคันแรงคันแรง
ขอบคุณครับ
ผมชอบพี่มากเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันหยิ่งเว้ยเดี๋ยวนี้มันหยิ่งเว้ย <laughs> ใครบอกชอบมันนี่มันไม่ค่อยตอบนะกูเห็นอะ
สักวันหนึ่งผมจะเป็นเหมือนเขาให้ได้เลยครับเฮีย
นะเอ้ยอย่าเลยเนาะ แป๊บนึงนะมีคนโทรมาต้องไปจ่ายบินก่อน ไฟฟ้าดีไหมนี่เอ้ยแต่มันเลี้ยวฟึบฟับอยู่นะ ไม่รู้รถตำรวจตามทันเปล่า
ผมอยากได้นีออนตรงที่มันแบบว่าเสียงเงียบแล้วก็ไม่เติมน้ำมันอย่างเดียวเลยอ่ะ
แต่มันไม่ได้พุ่งขนาดนั้นนะดิเนี่ย ดูเด็